ก็จาก ต่อจากเมื่อรอบที่แล้วนะครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงว่าเราอยู่ในเข้าโซนที่ตลาดน่าจะเป็นการ take profit นะโดยเฉพาะตลาด equity เพราะว่าเรามีตัวเลขทางเศรษฐกิจนะตอนนี้เราจะมองภาพว่าสังเกตว่า จากสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ ดาวโจนส์เนี่ยที่อยู่ high เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับ ก่อนในสัปดาห์นี้ยังไม่ break high ออกเหมือนเป็น inside bar ไปข้างๆก็ตรงกับตามที่เราคาดการไว้ว่า ทางนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยจับตาตัวเลขทางเศรษฐกิจซึ่งในตรง checklist ของเราเนี่ยตัว non farm payroll unemployment rate เนี่ยมันก็ออกไปแล้วก็ออกไปเหมือนแบบไม่มีอะไรที่ที่ที่เปลี่ยนแปลงมากนักนะ ซี พี ไอ ก็ออกไปแล้วนะก็ออกไปข้างๆนะไม่มีตัวเลขที่เป็นนัยสำคัญ ตอนนี้มันจะมีตัวเลขอันหนึ่งก็คือ พี ซี อี น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหกหรืออะไรเนี่ยฮะ อีกรอบหนึ่งหรือ ยี่สิบสองเนี่ยนะครับก็คงต้องจับตาเพราะว่าเฟดเนี่ยจับตาดูตัวเลข inflation ตรงนี้ แล้วก็คงไปดูอีกการหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวเลข earning ที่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 จะประกาศโดยเฉพาะหุ้นของ Big Tech ทั้งหลายที่ที่ที่จะเกิดขึ้นในประมาณปลายปลายเดือนหรือต้นต้นต้นเดือนหน้านะสังเกตว่า ตัวเลขตัวนี้สำคัญที่สุดก็คือว่าตัวเลขของเทรนด์ของตลาดทั้งหมดในเรื่องของ unemployment ของ ซี พี ไอ ในบ่งบอกของเทรนด์ของตลาดว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ดอกเบี้ย แต่หนึ่งสิ่งที่เรา test คือว่าสิ่งที่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นที่เป็นเทรนด์เนี่ย มันถูก test ด้วย valuation ของตลาดที่จะประกาศตรงนี้ว่าหุ้น Big Tech ทั้งหลายที่ dominate ตลาดในอเมริกานะครับมันแพงไปแล้วหรือยังเขาสามารถทำ performance ได้ดีหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดผิดคาดเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องเรื่องของการ correction ที่ลงได้ลึกจากตรงนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไร ผมคิดว่าก็คงเป็น agenda เดิมเฟดก็คงคิดว่าน่าจะ ประวิงเวลาในการ ลดดอกเบี้ย คิดว่าเราคงต้องจับตาดูเพราะตัวเลขทางเศรษฐกิจเรื่องของ inflation ต่างๆ ก็ออกไปข้างๆนะครับผมคิดว่าเทรนก็ยังคง maintain อยู่ ซึ่งเป็นที่มาแล้วใน medium term เนี่ย เราคงน่าจะโฮตลาดอยู่นะสำหรับคนที่มี position อยู่แล้วก็ข้างข้างล่างคงโฮแต่ว่าคงต้องจับตาว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขของ evaluation valuation ของตลาด นะที่จะผิดคาดลงมาผมจะบอกหุ้นอย่าง NVIDIA ต่างๆนะฮะเกิดว่าที่ประกาศออกมาหรือว่าหุ้นตัวอื่นๆนะไม่เรื่องไม่จะเป็นของตัว Google แล้วแต่ซึ่งที่ผ่านมาขึ้นมากับตลอดเลยเป็นตั้งแต่ต้นปีนะฮะ ก็สามารถ perform ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะเกิดมีการ correction เนี่ยตัวเราให้จับตาตัวเลข support แล้วกัน ก็คือดาวโจนส์เราคงเป็นตัวเลขเดิมที่ที่เป็นตัวเลขที่ break out ขึ้นไปแล้วคงต้องโฮให้ได้ นะครับแต่ทีนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องดูตัวเลขสำคัญเลยก็คือตัวเลขทอง เดี๋ยวเราจะพูดถึงกราฟทองต่อไป เพราะว่ามันได้เบรกตัวเลขที่เรามองไว้แล้วคือ สี่ห้า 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 ที่ตอนนั้นลงขึ้นไปแตะประมาณ สี่ห้าห้าศูนย์ ประมาณถูกไหมฮะแล้วก็ทิ้งลงมาเหลือ สี่สอง กว่าๆแล้วก็ rebound แล้วก็ทำ break high ได้แต่นี้ตรงนี้การ break high ตรงนี้สมควรต้องต้อง maintain อยู่ตามเทรนของมันที่เกิดขึ้น ถ้าไม่ได้มีการเทขายทำกำไร เราจับตาดูตัวเลขตรงนี้ สี่สามห้าศูนย์ สี่สามแปดศูนย์ ห้ามหลุดลงมา ถ้าหลุดลงมามันจะเป็น correction ได้ลึกนะครับ แต่ถ้ายัง maintain ได้นะครับ คือเฟดไม่ได้พูดเรื่องของการ ขึ้นดอกเบี้ยอะไรแล้วแต่ หรือว่าเรา maintain เรื่องของ trend ของของ inflation ไปเนี่ยนะฮะก็เฟดก็คง maintain ว่าอาจจะลดดอกเบี้ย ทองก็คงจะ outperform คงมีโมเมนตัมต่อ แล้วก็มีตัวเลข แนวต้านที่สำคัญคือประมาณ สี่แปดเก้าศูนย์ สี่เก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งใกล้ๆประมาณ ห้าพัน เหรียญนี่แหละนะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ตัวเลขของตลาด
ครับ
equity ก็คือตัวเลข resistance ที่ผมให้ไว้ตรงนั้น ก็คือมีการปรับหน่อยดาวโจนส์เนี่ยมีการ evaluate ใหม่เรื่องของสวิงของราคา อาจจะขึ้นไปถึง ห้าห้าห้าแปดเจ็ด ตรงนั้นนะครับ ตัวเลขของ เอส แอนด์ พี กับ NASDAQ ก็คงคงอยู่เหมือนเดิมเป็นตัวเลขที่เป็นเป้าหมายราคาครับ
ไปดูที่โอ้ commodity index เหรอครับอาจารย์ครับเป็นยังไงฮะ
เนื่องจาก dollar index นะครับกับตัวเลขของ bond yield เนี่ยออกไปข้างๆ เราไม่คงไม่มีอะไร มันก็คงเหมือนเป็นภาพเดิมที่เราเคย present ไว้ ตอนนี้กลับมาดูตัว commodity index ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงหลายสัปดาห์หรือช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านสังเกตว่าโมเมนตัมของตลาดที่เป็น commodity โดยเฉพาะเรื่องของ copper silver หรือว่า soft commodity ต่างๆเนี่ยทำ all time high อย่างตัวเลขกาแฟนะฮะมีตัวเลขบอกว่ามีการราคาขึ้นมาเยอะเนี่ยอันนี้จะส่งผลระยะยาวนะครับผมกลับมาดูตัวเลข ดี บี ซี ซึ่งผมต้องเซตไว้ตลอดเวลาว่า ตั้ง alert ไว้ว่าถ้า ตัว commodity index ราคาเนี่ยเกินที่ สิบสี่ เหรียญจะเป็น risk on inflation มันจะกลับขึ้นมา ด้วยรูปแบบของทางเทคนิคที่เป็นการเบรกของ trend channel ที่มันลงมาตั้งนานแล้วจนเมื่อประมาณหลายปีก่อนกลับขึ้นมา แล้วก็มีการ pull back มาที่ราคา ซึ่งรูปแบบทางเทคนิคตรงนี้มันเป็นรูปแบบของ เอ บี ซี การเบรก ยี่สิบสี่ ตรงนี้แสดงว่าหลายปีที่ผ่านมาที่ commodity ถูกเทขายลงมานะฮะ เบรกขึ้นไปได้เนี่ยเกิน ยี่สิบสี่ แล้วมีโมเมนตัมต่อ เราอาจจะขึ้นไปถึง สามสิบสาม หมายความว่าระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ย ราคาของ commodity จะส่งผลตัวเลขของ inflation ที่จะกลับขึ้นมา คงจับตาต้องดู เพราะสังเกตว่าผมจับตาตัวเลข monthly กราฟตรงนี้หลายหลายเดือนแล้วเป็นปีๆแล้วแหละว่าแล้วก็ตั้ง alert ไว้ว่าถ้าเกิน ยี่สิบสี่ สังเกตว่ามันจะขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสาม กว่าๆแล้ว แล้วมันก็ไม่ลงสักที แล้วก็ถ้าเราคุ้นเคยตัวเลข การวิเคราะห์ทางเทคนิครูปแบบเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการ break out แบบหนึ่ง แล้วก็เป็นการ throw back ที่มา trend channel นั้นในระยะยาวพูดถึงระยะยาวเลยฮะหลายๆปีเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ที่อย่างตัวอย่างถ้าเราไปย้อนมองตลาดของ silver ตลาดของ copper ต่างๆ มันก็อยู่ใน phase ของอะไรครับ ตัวเลขเป็นเป็นเป็นสินทรัพย์ที่มัน commodity อย่างหนึ่ง น่าจะส่งผล back เข้ามา
ครับ
แต่นี้จะมีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวเลขน้ำมันนี่แหละ ที่ยัง
อืม
ที่ยัง weight ให้มันให้มันไม่สามารถขึ้นไปได้ ถ้าน้ำมันกลับขึ้นมานะครับ ตัวนี้สำคัญ รูปแบบทั้งหมด long term ระยะยาวนี่ inflation จะกลับขึ้นมาเฟดจะกลับขึ้นมาดอกเบี้ยสินทรัพย์จะมีการ rotation ใหม่ทั้งหมดนะทองอาจจะต้องถูกเทขายทั้งหมดนะตามตามกลไกของตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับครับคือ ดี บี Commodity นี่คือรวมหมดเลยถูกไหมอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็น
หาจะ
Commodity Precious Commodity น้ำมัน หรือว่า Soft Commodity รวมหมดเลยถูกไหมฮะไอ้ตัวนี้
ใช่ครับ อันนี้เป็น อี ที เอฟ ของของ Commodity ที่ที่เทรดในอเมริกา ก็คือ factor ของหมดรวมลงมาเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เป็นตัวตัวสะท้อนเป็นเป็น proxy ของตลาดของ commodity ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับอ่ะดีฮะ อยากให้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมเราจะได้ลึกขึ้นนะครับ ไปดูต่อนี่ทองครับ เอาเฉพาะทองเนี่ย มันก็ไปนะอาจารย์นะ
ครับล่าสุดเนี่ยเราเคยมีตัวเลข สี่ห้าสี่ห้า แล้วขึ้นไปแล้วลงมาที่ สี่สองเจ็ดศูนย์ ทั้งทั้งที่แล้วที่เราพูดถึงถูกไหมครับก็เราเคยบอกว่าพยายามจะไปเทรดไปชนแนวต้าน ตอนนี้การเบรกขึ้นมาตรงนี้ สมมติตรงนี้เป็นกราฟ daily เราลาก ten channel สังเกตว่าขึ้นมาประมาณ สี่หก กว่าติด ten channel อีกละ นะฮะการเทรดตรงนี้ค่อนข้างอันตราย ยกเว้นจะเทรดสั้นๆ เท่านั้นในระดับเป็น intraday สี่ชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมงเทรดไปเทรดมา แต่ว่าจุดแนวรับจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราคงต้องดูว่าทอนการเบรกรอบนี้โดยเฉพาะมันเกิน สี่สามแปดศูนย์ ที่ลงไปเมื่อเมื่อเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะหลายเดือนเนี่ยนะแล้วกลับขึ้นมาเนี่ยห้ามต่ำกว่า อันนี้ต้องการจะเทรดยังไงในกรอบเทรนเราคง maintain ถือทองไปได้ แต่ว่าพยายามอย่าไปซื้อในกรอบ ten channel ข้างบนตรงนี้ นะผมคิดเป็นโมเมนตัมของเทรนระยะสั้นระยะกลางอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็คงจับตาดูว่า ten channel อย่าหลุดลงมาเบรกซื้อตรงซื้อตรงไหนซื้อกรอบกรอบ ten channel ข้างล่าง อันที่สองก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี predictor ที่เราเคยมองไว้ว่ามันไล่ไประดับ week ขึ้นมาเนี่ยก็คือโฮไปอยู่เรื่อยๆตราบใดที่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังโฮอยู่นะฮะเป็น up trend ในระดับ weekly เนี่ยเราคงยังถือทอง แล้วก็พยายามเทรดสวิงเข้าออกในตามแนวรับแนวต้านในกรอบ ten channel ตรงนี้ แล้วก็สำคัญที่สุด ถ้าตรง ten channel หลุด เอ็ม เอ ซี ดี predictor ระดับ weekly ตัดลงมา สมมติตลาดไม่ไปต่อไปข้างๆ ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะฮะหรือว่าเป็นเดือนเนี่ยมันจะมีการตัดราคาลงมานะฮะ ten channel หลุด เอ็ม เอ ซี ดี predictor ระดับ weekly มีการตัดลงมา แล้วก็หลุด DiNapoli support ที่ สี่สามแปดศูนย์ ตรงนี้ แสดงว่า ทองมีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์แล้วก็อาจจะลงไปได้ลึกนะฮะอาจจะลงไปที่ประมาณสี่เอ่อสี่สามหรือสี่เอ่อประมาณสี่ประมาณ
อ๋อ
สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ตรงนั้นอีกทีนึงนะคงต้องดูนะครับ
โอ้ครับครับ
นะฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเห็นภาพได้ว่าถ้าเราจะเทรด ก็เอา margin of safety มาหน่อยนึงก็คือว่ามันเล่นตรงกรอบปีสีส้มๆตรงเนี้ยกรอบล่างสักหน่อยนึงจะได้สบายใจแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเห็นว่าทองหลุดที่ สี่พันสามร้อย แปดสิบ ให้เลิกนะครับ ให้เลิกอ่ะไปต่อฮะเงินครับ เงินนี่ก็แรงครับ คือ ก็ต้องยอมรับนะอาจารย์นะ คือมันแรงแล้วก็มันสวิงด้วยผันผวนด้วยครับ
อันนี้เงินนะครับเราเคยพูดถึงมีความอันตรายมากๆในการเทรดเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคย เทรดกับคุณโจเมื่อประมาณสิบปีตอนห้าสิบเนี่ยแป๊บเดียวมันลงไปเหลือยี่สิบ นะฮะแล้วเงินเนี่ยเป็นเป็นสินทรัพย์ที่เอ่อเป็น commodity ที่สามารถเอาไป utilize ได้มีผมเคยมีมีคุยกับเพื่อนไม่นานนี้บอกว่าหลังๆเนี่ยมีการมุมมองใหม่ว่าจะไม่เทรดพวกทองละไปเทรดพวกเงินกับ copper แทนเพราะว่าสามารถเอาไป utilize ไปทำเป็นอุตสาหกรรมการผลิตได้ฉะนั้นมันมีมูลค่าที่แท้จริงแทนที่จะเป็นเทรดทองนะไปถือทองนะฮะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์แต่ถ้าเรามองกลับกันนะฮะถึงแม้มันจะ utilize ก็ตามแต่ถ้าราคาไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถ utilize ได้แล้วเพราะว่าของแพงเกินไปจนไม่สามารถไปนำผลิตอะไรได้ผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันน่าจะมีการ retest อย่างรุนแรง นะเพราะมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่นี่รูปแบบตรงนี้หลังจากเราเจอเราเลยตัว แปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ที่เราเคยวาดไว้นะตอนนั้นที่เป็นกรอบ DiNapoli resistance หนึ่งเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันขึ้นมาชน เก้าสิบสี่ เราเราวาดสวิง เอ บี ซี ใหม่มันก็จะเป็นชนแนวต้านของ DiNapoli resistance ที่ เก้าสิบสี่ ตัวเลขสีออกออกเป็น สีฟ้าๆตรงนี้นะฮะแล้วก็ออกข้างๆไปประมาณอาทิตย์หนึ่งตรงนี้แต่นั้นเป้าหมายต่อไปตรงนี้คืออย่างนี้มันต้องผ่าน เก้าสิบสี่ แต่เราจะไปเทรดตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ในกรอบแคบๆระหว่าง เก้าสิบสี่ แปดสิบห้า แล้วก็มีเริ่มมี reaction แล้วนะต่อไปก็คือเป็น หนึ่งร้อยเก้า ก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต่ว่าขึ้นไปตรงนั้นเราต้อง question แล้วว่ามันเอาจะไปทำสินค้าอะไรได้ถ้าของมันแพงขนาดนั้น นะครับ
อืม
ตามหลักของ law กับ diminishing diminishing return เนี่ย utilization มันเริ่มลดน้อยลงเมื่อราคาแพงขึ้นนะในเรื่องเราสำคัญว่าการเทรดโมเมนตัมเทรดได้แล้วก็ต้องออกได้เร็วแต่นี้ถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้ เก้าสิบสี่ นะครับแล้วมันหลุด แปดสิบห้า ลงมาเนี่ยมันจะมีโอกาส setup หนึ่งของการเทรด DiNapoli คือรับที่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า แล้วขึ้นไปขายประมาณ แปดสิบห้า
อืมครับ
เพราะว่าเป็นการเทรดระดับ monthly chart นะจะเป็นรูปแบบการเทรดตรงนี้ได้หนึ่งรอบหลังจากนั้นก็ bye bye ถ้ามันหลุดลงมาตรงนั้นนะฮะอีกอันนึงก็คือสิ่งที่จะจับตาคือตัวเลข ratio ของทองกับ silver นะครั้งนี้แล้วเราให้กราฟดูเนี่ยมันลงมาที่ประมาณ ห้าสิบละแต่นี้ถ้ามันลงมาจุด สามสิบเก้า เป็นกรอบ tension ข้างล่างให้จับตาดูว่าจะมีการ reverse
อืม
ของ ความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่าซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงไม่ว่าทองเทขายนะหรือว่า silver เทขายแรงมากกว่าทองเพราะว่ามันจะน่ามีการ revert เพราะตอนนี้ silver มันนำอยู่ นะในเรื่องของโมเมนตัมนะครับคงต้องจับตาดูตัวเลข สามสิบเก้า ของ ratio ของทองก กับเอ่อ silver แล้วก็ timing ที่เราเคยพูดถึงครั้งที่แล้วประมาณเดือน Feb ถึงเดือน April นี่แหละ มันน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆวันนี้นะยกเว้นจะมีการเปลี่ยนแปลงของนโยบายทางเฟดพูดออกมาชัดเจน แล้วก็แต่ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า silver เป็นแรงของแรงของการเก็งกำไรโดยแท้จริงนะฮะเพราะว่า utilization ของมันขึ้นไปถึง ร้อยสามสิบสอง เอาไปผลิตสินค้าอะไรได้เราลงปัญหาสินค้ามันจะแพงมากสุดท้ายมันก็เกิด inflation แล้วก็ย้อนกลับมาทองเฟดก็จะขึ้นดอกเบี้ย สินค้าพวกนี้ก็ต้องถูกเทขายลงมานะครับ
อ๋อครับผมไอ้บิตคอยครับ
นะ บิตคอยนะฮะเอ่อมันหลุดกรอบ trend channel แล้วออกมาประมาณหลายเดือนเราเคยพูดถึงกราฟนี้ แล้วก็พยายามมองว่าคาดว่ามันน่าจะมีการ pull back กลับมาที่ หกสิบเก้าเอ่อ หกหมื่นเก้าพันสองร้อย ที่มีกรอบเทรนที่มันเคยเบรกขึ้นไป ตอนนี้คงต้องดูมันมีการ test กลับไปพยายามจะชนเข้าไปในกรอบเทรนต้องดูนะครับประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ยถ้าขึ้นไปได้เราก็จะปรับเทรนใหม่ แต่ถ้าไม่ได้มีการ reaction กลับลงมา โดยเฉพาะประจวบเหมาะกับเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ของ พี ซี อี Fed ว่ายังไงเราออกไปทิศทางตรงนี้ดอลลาร์ว่ายังไงนะผมคิดว่าถ้ามีการ revert กลับมา เป้าหมายของ หกหมื่นเก้าพันสองร้อย ยังคงอยู่ คงน่าจะเป็นจุด support ที่ดี แต่ว่าตอนนี้คงคงเทรดในลักษณะเป็นเป็น short term trade ไปก่อนนะเพราะว่ามันไปแตะของกรอบที่เป็น trend channel ที่หลุดมาแล้วเป็นการ pull back กลับมาที่เทรนตามความหมายของทางเทคนิคนะคนที่เทรดทางเทคนิคจะรู้เป็นการ pull back กลับมาที่เทรนแล้วก็รอจังหวะดูว่าจะไปเทรดตรงนี้นะเทรดสั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีเทขายลงมาอีกรอบหนึ่งมันก็โอเค มันก็จะเป็น เอ บี ซี down กลับมาที่ หกหมื่นเก้าพันสองร้อย นะตรงนั้นจะเป็นจุดเข้าที่ดีสำหรับคนที่เทรด long term มากกว่านะครับ
อืมนะฮะตอนนี้ใจเย็นก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นนะฮะ บี ที ซี นะครับสำหรับตัวของ Bitcoin ไปต่อฮะไปที่ดาวโจนส์ครับ
ครับดาวโจนส์นะฮะสังเกตว่าปีสัปดาห์ที่แล้วเรามี สี่เก้าหกสองหนึ่ง ทั้งสัปดาห์ที่เทรดเราจนมาเจออีกสัปดาห์หนึ่งตลาดไม่ไปไหนออกไปข้างๆ เหมือนเป็น inside bar ก็แสดงว่าตลาดคงรอดูท่าทีตัวเลขทางเศรษฐกิจเรื่องของ พี ซี อี เฟดว่ายังไง valuation ของตลาด Big Tech เป็นยังไงนะผมคิดว่าออกไปข้างๆ แต่นี้เรามองดูเป้าหมายกันใหม่ ตัวเลขที่วงกลมที่เป็น A ที่บอกว่ามีการสวิงรูปแบบของคล้ายๆเป็น cup and handle อันหนึ่ง ทางเทคนิค มันวัดเป้าหมายระหว่างตัว bottom กับมันกับ top ตรงนี้ได้ประมาณ แปดสี่หกหนึ่ง point ถ้าเอา แปดสี่หกหนึ่ง point มาจุดวางที่จุด สี่ห้าศูนย์เจ็ดสาม แล้วเบรกขึ้นไป ตามหลักเทคนิคตรงนี้รู้คนที่เทรด price pattern จะรู้ว่ามันเป็นเป้าหมาย A B A เท่ากับ B ขึ้นไปตรงนี้มันจะใกล้เคียงใกล้ๆประมาณสัก ห้าสามห้าสามสี่ ซึ่งมันใกล้ๆเป้าหมายของ DiNapoli Resistance ที่ ห้าห้าแปดเจ็ด long term เราคงคงคาดการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ ถ้าโมเมนตัมยังไม่เสีย หรือไม่มี การเปลี่ยนบริบทตัวเลขทางเศรษฐกิจ หรือทางนโยบายของเฟดนะคง maintain อยู่ แล้วการเทรดตรงนี้ก็คือค่อนข้าง simple คล้ายๆทองเลยสังเกตไหมฮะว่าหลังจากเบรกขึ้นมาแล้วก็ไต่เป็นกรอบระดับ weekly ที่เป็น trend channel พอไปแตะทุกครั้งจะมีการเทขาย ลงมาที่กรอบ trend channel ข้างล่าง ฉะนั้นการเทรดตรงนี้คงต้องจับตาดู แล้วก็ลงมาเล่นที่กรอบ trend channel ข้างล่าง แล้วก็ เป็น support ที่ดีอย่าให้มันหลุดลงมาตรงนี้นะรูปแบบการเทรดคล้ายๆทองเลยสังเกตรูปแบบมันเบรกขึ้นมาแล้วก็ไต่ไปนะครั้งที่แล้วก็มีการเทนมีการชนอยู่สองครั้งก็เทขายลงมาที่กรอบ
ครับ อืม
trend channel ข้างล่างนะคงไต่ไปได้ ถ้าเกิดว่าบริบทของ ทาง fundamental ทางเศรษฐกิจไม่มีการเปลี่ยนแปลงคง maintain ไว้ตรงนี้นะแล้วก็ดูเป้าหมายสำคัญว่าก็ใกล้ใกล้เคียงที่ ห้าห้าห้าแปดเจ็ดนั่นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นในในในโลกนี้บ้างหรือเปล่านะครับ
ครับผมไปที่ตลาดหุ้นไทยแลนด์
ครับ ไทยนะฮะเราเคยพูดถึงตั้งแต่ตัวเลข หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ มันขึ้นไปเลยเลยไปหน่อย แล้วก็เทขายลงมาค่อนข้างนานหลายเดือนเลย แล้วก็ยังผมก็ยัง maintain ทุกครั้งที่ present กราฟของเซ็ตเนี่ยผมก็ให้ตัวเลข หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งสองสามศูนย์ เป็น support สังเกตว่าสัปดาห์ที่แล้วสุดท้ายก็กลับมาที่ หนึ่งสองสามสองจุดสี่ ที่เป็น support เลยประมาณมาสองจุด แล้วก็มีการ rebound แน่นอนก็คือคนที่เป็น smart money ก็กลับเข้ามาในจุดที่เป็น support ตรงนี้นะฮะแต่นี้เนื่องจากมันกรอบเทรนระยะยาว แล้วก็ตัวเลขทางเศรษฐกิจของบ้านเราไม่ดีนะมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เราคงต้องดูว่ามันจะเป็นการเทรดในกรอบเทรนที่เป็นข้างๆไปหรือเปล่านะแล้วก็อย่าให้มันหลุดกรอบเทรนสีน้ำเงินที่เราวาดไว้สิ่งสำคัญที่ผมเคยพูดทุกครั้งคือถ้าหลุด หนึ่งสองสามศูนย์ เนี่ย structure ของ price มันจะเสียทั้งหมดเลย ไอ้ที่ขึ้นมาตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งแน่นอนถ้าหลุดลงมาในนี้แสดงว่ามีบริบทของมันทางเศรษฐกิจ มาฟ้อง มันเลยมี price action ตรงนั้น แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งถ้าหลุด หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ มันน่าจะจังหวะเดียวกันที่หลุด ten channel หลังจากนั้นนะฮะ มันจะลงมาที่ หนึ่งหนึ่งหกห้า แล้วจะมีการ rebound ให้กลับไปให้ให้คนที่พลาดเนี่ยออก กลับมาประมาณ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองสามศูนย์ และมีสวิงราคาลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะกลับไป test ประมาณช่วงโควิดเดิม นะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรการเบรกไปได้ตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาดีตลาดอเมริกาดี
อืม
equity ยัง perform ได้ดี ผมคิดว่าเรามีเป้าหมายระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิม คงไม่มีอะไรที่คาดการณ์มากกว่านั้นประมาณ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งห้า การสวิงราคารอบนี้เดี๋ยวก็ยังได้ตัวเลขเหมือนเดิมก็คือ หนึ่งห้าสามห้า สูงสุดตรงนี้ นะครับ ก็คงต้องจับตาดูนะฮะครับ
ครับผมอ่ะนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับอาจารย์บุญชัยครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ